พี่ยกอะตัดสินใจได้เล่นเล่นได้แต่พี่ยกไม่นิ่งเท่าหมึกพี่ถ้าวงนอกนะแกแม่นแกรู้ว่าต้องทำอะไรแกแม่นแกรู้แกต้องทำอะไรแต่ว่าบางทีแบบแกล้งแบบว่าบางทีวงนอกเขาไม่ค่อยด่าหรอกพี่เอาจริงนะพี่ผมก็
นั่นแหละครับก็น่าจะมีหมึกหนึ่งในนั้นแล้วก็น่าจะมี คนอาตู้มาด้วย
ตอนก็ฟังจำคำที่ผมพูดไปแล้วกันพี่คำเนี้ยที่ผมบอกว่า อย่าไปแบไพ่ในมือของตัวเองให้เขารู้ก่อนพี่แล้วก็ให้เขาเดินก่อนพี่อย่าเพิ่งพี่ไม่ต้องรีบเดินอะไรเยอะพี่
อ่าได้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 
นั่นแหละผมถือว่าผม
เฟิร์นเหรอ
เอาเฮ้ย
ซวยอะไรครับ เขาโตกันแล้วปัญญาอ่อน
น้องโอเคพี่หน่อยเออ thank you น้องชาย พี่ตอนทำอะไรอะพี่
อืม
ทำอะไรครับ
กำลังคุยกับน้องๆแล้วก็มาคุยกับโกด้วยเพราะน้องเออเก็บไว้ให้เสร็จก่อนก็ได้
อ่าโอเคพี่ไม่ทำไมเหมือนทำไมวันนี้พี่มาแปลกจังดูแบบดูจริงจังมาเงียบจังเลยเป็นไรเดี๋ยวพี่
อะไรนะ
มาขึมเลยเป็นไรเดี๋ยวพี่วันเนี้ย
เอ้ย อยากลั่นอยากลั่นต่อ
ไม่ใช่มาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่มาบอกว่าโหลโกพี่พร้อมลั่นแล้วไม่เอาหนางั้นอ่ะ
อ๋อไม่พร้อมหรอก
หรือว่าอยากลั่นโอ้โห
ตามมีตามเกิดเนาะ
เอาน้องไปไหนอ่ะ
น้องอยู่แลนด์
ไม่ใช่พี่น้องที่โอนรถอ่ะ
โหรถโคตรเยอะอะ
ลงมาทั้งแก๊งพี่ของทั้งแก๊งเลยครับพี่
โอ้ 9M แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ว่า
เรียบร้อยครับ
โอเคน้อง เอ็งเปิดรถเลยน้องชาย
เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วครับพี่เรียบร้อยแล้วครับ ว่าไงครับพี่ชาย
ก็ อ่ะเข้าเรื่องเลยเนาะแบบไม่อ้อมไม่อ้อมเลยนะคือตอนที่เล่นกันอะเล่นกับบอลเทนอยู่เนาะน้องมันก็บอกว่าโดนไดมอนด์เฮดอะมันมาเล้าหน้าแลนเขามาเล้าหน้าแลนตอนอยู่สองสามคนอะ
เขาเลย
อืมมาด่าใช่ใช่ใช่ครับก็เลย
อ๋อ
บอกว่ามันมี story อยู่ไม่ใช่หรอ อืมผิดก็ให้เขาโดนปรับไป แล้วหลังจากนั้นก็ไปเล่นธนาคารพอจบ
อ่าฮะแล้ว
story มาไปเล่นธนาคารกันก็มีปากเสียงก่อนเล่นกับบอลเทนแล้วแหละรอบนึง ใช่คือตอนเนี้ยจบมามันคือตอนเนี้ยมันเลือกเล่นได้แก๊งไหนแก๊งหนึ่งก่อนอะระหว่างกับเขา100ใบหรือว่าเล่นกับโกก่อนถ้าสมมุติว่าถึงวันที่18ใช่ไหม เล่นกับโกแล้วในวันที่18ที่เล่นกับโกอยู่แล้วเขามาซ้อนเป็น2-1อย่างเงี้ย
อืมเอาจริงพี่ต๊อดที่จริงอ่ะพี่คุยกับผมอ่ะคือ เราคุยกันง่ายเลยพี่ที่จริงอ่ะพี่ไปเคลียร์ธุระของพี่ให้เสร็จก่อนเลยผมไม่หนีพี่ไปไหนหรอกยังไงสักวันหนึ่งเราก็ได้ตีกันผมรอไดมอนด์เฮดมาตั้งนานแค่ไหนผมรอพี่มานานแล้วพี่ต๊อดพี่สุดท้ายแล้วอ่ะตอนเนี้ยพวกผมมาพร้อมเว้ยแต่ว่าถ้าผมเล่นกับคนที่มันไม่พร้อมหรือว่ามันมีอะไรในใจอ่ะมันสุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องมาเล่นด้วยกันใหม่มันก็
อืม
ผมรู้สึกว่าพี่ยังไม่เต็มที่อ่ะผมให้พี่ไปเต็มที่ดีกว่าเข้าใจไหมพี่แล้วพี่เต็มที่เสร็จพี่ค่อยกลับมาหาค่อยกลับมาเล่นกับผมผมว่าไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
นั่นแหละพี่ก็นั่นแหละไม่อยากผิดคำพูดไงกลัวแบบเออไปผิดคำพูดกับโกด้วยไง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เรื่องโปรโมชั่นเรื่องของอะไรมันไร้สาระพี่สำหรับผมอ่ะของผมมีเล่นด้วยพี่
ครับน้อง
ผมไปหาเดี๋ยวผมไปหาแก๊งเล่นก็ได้พี่
งั้นพี่ก็จะได้แบบบึ้มบั่มบึ้มบั่มซัมเบ้กับเขาเลย
เออบึ้มบัมเอ็กไปเลยนั่นแหละพี่บึ้มบัมเอ็กไปเลยวัดกันไปเลยนะพี่ เนาะ
ได้ครับได้ได้ได้
แล้วความเตรียมพี่เตรียมความพร้อมยังไงบ้างพี่
ความพร้อมเหรอก็ ของมันพร้อมหมดทุกอย่างเหลือแค่เงินคนน้องๆครับเงินน้องๆเงินน้องๆขาดประมาณใช่คนละ 5M
อ๋อเงินติดตัวที่ติด พี่ก็แจกไปเลยคนละ5M 40คนก็200 ล้าน
มันแจกไปแล้วมันแจกไปแล้วมันแจกไปแล้ว
ฮะแจกไปแล้วหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่บางคนก็โดนค่าปรับนู่นนี่นั่นมันก็มีแล้วมันก็น่าจะมีกันเกือบทุกคนแล้วตอนแรกไม่มี11คนมันก็หาได้มันก็ช่วยเฉลี่ยกันคนไหนมี 15M 6M มันก็แบ่งให้เพื่อนกันไง
เอาพี่จะตีกับเขาเรื่องอะไรอะพี่หมายถึงว่าผมมารู้ว่าพี่อะมันแล้วก็แค้นเนี่ยแล้วแต่หมายถึงว่าการที่จะเล่นนะพี่เนาะมันไม่ใช่แบบเดินไปแบบเอ้ยสภาเล่นแล้วถ้าเขาแบบเขาไม่เล่นล่ะแล้วถ้าเขารอเหลี่ยมพี่ล่ะสมมุติเขาก็รู้พี่มัน
มัน
รู้เขารู้เราอะพี่เขาก็รู้พวกพี่เยอะเขาพี่ก็รู้พวกเขาเยอะเข้าใจปะสุดท้ายแล้ว
ใช่ อืม
มันคือฝั่งไหนที่ออกที่เลือกที่จะเดินก่อนอะพี่มันจะเสียเปรียบเสมอพี่ต๊อดจำผมมาจำคำผมไว้นะพี่ตอนนี้พี่อาจจะแบบว่ายังไม่เข้าใจแต่ถ้า
คือ
เออพี่ลองเก็บไปคิดแล้วกันพี่
คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยน้องน้องอ่ะมันกังวลอยู่เรื่องนึงมันกังวลว่าถ้าเล่นกับไดมอนด์เฮดเสร็จแล้วอ่ะ แล้วมันตีกับโกะของมันอาจจะฟื้นฟูช้างงไหมไปตีกับโกมันก็เหมือนไม่พร้อมแล้วไปเล่นกับเขาอ่ะมันเหมือนไม่ให้เกียรติกัน
อือฮึอ่า
อืม อีกอย่างหนึ่งถ้าไปเล่นกับโกแล้วเขามาเล่นวันนั้นเลยอ่ะ มาเล่นวันนั้นอ่ะ เรียกSMD มาสภามันจะกลายเป็นโดน2-1ไง เหมือนช้อนเราอะตอนที่เราเล่นกับโกอยู่เงี้ยพี่ก็เลยแบบว่างั้น
อืม อ่าเข้าใจพี่
อยากจะคุยกับโกให้ชัดก่อนเลยว่า งั้นพี่ขอเล่นกับเขาก่อนได้ไหม เล่นกับเขาแบบ100 ใบ
ได้ครับ พี่ไม่ต้องซีเรียสพี่เพราะว่าสำหรับผมอ่ะผมยังไงก็ได้น้องๆผมเพื่อนผมมันก็ชิวๆอ่ะพี่ตอนเนี้ยยังไงพวกผมก็โฟกัสเรื่องอีสปอร์ตเป็นหลักอยู่แล้วตอนเนี้ย ในมุมของผมนะในตอนเนี้ยใช่ครับมันก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องในเมืองมากไอ้ดอกบ้านก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างมีกิจกรรมอะไรก็ถ้าอัปเดตอะไรมาผมก็
อืม
run เต็มที่ก็พร้อมเล่นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มัน
แล้ว แล้วเรื่อง
ทรงๆอะพี่บ้านผมก็จะเวล5แล้วทุกอย่างมันก็ของมันก็มีใช้อะพี่มันผมก็ไม่รู้อะ
ได้ครับได้ได้ได้
อืม
แล้วเรื่องรถอะพี่ถามว่าปล่อยเช่าได้ไหม ปล่อยเช่าอะ ได้ประมาณไม่เกิน2-3 วันหรอกแค่100 ใบ ฮัลโหลอยู่
ถึงไม่ถึงปล่อย ไม่ถึงเช่ารถผมเหรอใช่ไหมพี่
ใช่ใช่หมายถึงเช่ารถเราอะ บอกไว้ก่อนไง
ต้อง อ๋อเอาคันไหนบ้างอะพี่
เดี๋ยว เอาทุกคันครับทุกคันแบบเมื่อกี้
งั้นเดี๋ยวดูไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวต้องเรื่องรถเดี๋ยวขอปรึกษาเพื่อนก่อนแล้วกันพี่ตอนโอเคไหมยังอันนี้ยังไม่รับปากเรื่องรถโอเคไหม
ได้ครับได้ได้ก็อย่างแจ้งไว้ก่อน
ได้ได้ แต่ผมจะบอกอย่างนี้พี่ตอนว่า รอบหน้าที่เราตีกันนะพี่
ครับ
ผมจะไม่เลื่อนให้พี่นะโอเคไหม
ได้ได้ครับขอบคุณมากน้อง
ต้องเอาเป็นว่าผมมาเข้าใจพี่เพราะที่ผมเลื่อนให้อ่ะผมไม่ได้ ต้องพูดอะไรนะไม่ได้แบบว่า ก็เดี๋ยวผมใช้คิดคำพูดก่อน ผมไม่ได้เลื่อนเพราะว่าผมอ่ะอยากให้พี่ไปตีกับเขานะแต่ผมแค่ไม่อยากเล่นกับแก๊งที่ไม่พร้อมพี่โอเคไหมเอาคำนี้ดีกว่าเนาะพี่ต๊อด
เออครับน้อง เออขอบคุณครับที่เข้าใจน้องเพราะว่าเพราะใช่ใช่เพราะว่ามันเล่นจบมามันก็เหมือนไม่พร้อมอยู่แล้วอะถูกไหม
เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจครับผมเข้าใจพี่เข้าใจครับ ใช่สุดท้ายแล้วผมเข้าใจพี่ผมรู้ว่าพี่ตีกันเดือดอ่ะพี่ผมดูพี่เล่นมากี่ลี่แล้วตั้งแต่ผมเข้าเพราะผมอยู่ที่เนี่ยมาจะ11 เดือนแล้วพี่ถูกไหมพี่ต๊อด
อืม
จะ11 เดือนแล้วพี่ตีเขาไปกี่รอบแล้ว
ยังไม่ถึงปีอีกเหรอ
ยังไม่ถึงปีพี่เดือนหน้าปีหนึ่งครับ
ผมก็ลองไปดูกับเขาดูไหมล่ะ
ก็ใช่ไงผมถึงบอกว่าผมมาเล่นผมไม่ผมตีกับเขาไปแค่ครั้งเดียวแล้วตอนนั้นผมไม่ได้เล่นด้วย ผมไม่อยู่กันหลายคนถูกไหมพี่ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
อ๋อที่เล่นลี่ 12 คนนะนะ
คือ ใช่ใช่ใช่ครับใช่นั่นแหละบวกกับว่าพี่ตีเขาไปตั้งกี่รอบแล้วผมมารู้อยู่แล้วว่า มันไม่มีจบแค่ง่ายแค่นั้นหรอกพี่เอาเป็นว่าพี่ไม่ต้องพะวงตรงนี้หรอกพี่เล่นไปเลยของพี่อะให้เต็มที่
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะแลกเลือดแลกเนื้ออะไรก็ให้มันเคลียร์ให้จบตรงนี้เว้ยให้มันได้รู้ไปว่าพี่อะเต็มที่แล้วพี่จะได้ไม่เสียใจทีหลังพี่ตอนโอเคปะ
ได้ครับได้ได้ได้
อืมให้เต็มที่ไปเลยพี่ไม่ต้องห่วงตรงผมไม่ยังไงผมก็เล่นกับพี่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เพราะเราจะเล่นกับแก๊งอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ก็ถ้าไม่มีผมก็ไม่เล่นแต่ถ้ามีแก๊งอยากเล่นผมก็เล่น
อืมขอบคุณครับ
เพราะว่าผมก็ไปคุยหลายแก๊งมันก็ไม่ค่อยมีแก๊งไหนจะเล่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นที่อะไรกันผมไปชวนใครไม่มีใครเล่นกับผมเลย
มันเอาพูดตรงๆแบบไม่ได้อวยนะมันรู้มือกันอยู่แล้วอะมันรู้มือกันอยู่แล้วอะการจะไปเล่นกับอา
ผมก็ fair play กับทุกแก๊งนะพี่ใครมาขออะไรคุยอะไรพี่เชื่อไหม
อ่ะเข้าใจคำว่า fair play อะไอ
บอลเทนเล่นกับผม20จะขอไม่ให้ผมใช้นู่นใช้นี่เล่นกับใครนะไดเอ็กเล่นกับโตเล่นกับใครคือใครมาขออะไรผมไม่ว่ามาบอกผมเล่นปืนกี่กระบอกผมยังเล่นให้เลยพี่บางทีทั้งที่แบบผมก็เสียของอ่ะน้องผมก็ควรจะได้ฝึกแต่แบบ ก็เล่นๆอ่ะก็น้องบางคนมันก็อยากเล่นนะพี่น้องผมก็ให้น้องไปฝึกกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้หมดอะหมายถึงว่าขอแค่มาคุยกันดีๆผมไม่ได้ซีเรียสหรอกที่จริงอ่ะ
อืมนั่นแหละครับสิ่งที่พี่อยากจะบอก
แล้ววางผมถามพี่หน่อยพี่วางแผนรับมือยังไงอะกับ story ครั้งนี้ผมขอดู
ครั้งนี้เหรอพี่ก็ถามพี่ก็ถามว่าใครที่ยังไม่พร้อมบ้างก็น่าจะมีคนเข้ามาช่วยอยู่ครับเป็นสี่ห้าคนที่มีอาวุธแล้ว
mindset พี่หน่อยอ่ะใช่ครับ อ้าวไม่ใช่คนเข้ามาช่วยคือยังไงพี่หมายถึงว่า
เพราะว่าคน
พี่เคลียร์คนออกเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันต้องพร้อมอะความพร้อมต้องมาก่อนใช่มัน
ออกอีกแล้ว มาแต่ก็เข้าใจแหละว่าวงนอกก่อนแต่ว่า
คือมันก็บอกเราตรงๆอะว่า5 โมงมันมาไม่ทัน6 โมงมาไม่ทันมันมาทันทุ่มหนึ่งก็คือที่เนี้ยคือถ้าพร้อมก่อนมันได้เปรียบไงครับ
มันก็จริงพี่แล้ว
ใช่ใช่เรามารอ
คนที่แล้วพี่มั่นใจแน่ว่าคนที่เข้ามาใหม่เขาจะเล่นได้ดีเล่นได้ ดีกว่าคนเก่าอ่ะพี่
เขามีประสบการณ์มันมีประสบการณ์ครับมันคนที่เข้ามาช่วยเขามีประสบการณ์ในการเล่นไฟท์แล้วก็ในการอุ้มไม่ใช่เอาพวกแบบเด๋อเด๋อเพิ่งแบบมาขึ้นมีดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมนึกว่ารับคนใหม่
ใช่ใช่ใช่
ใครอ่ะพี่ผมรู้จักไหม
รู้จักดีเลยแหละ
ไอ้หมึกเอาไอ้หมึกกลับมาเหรอ
หมึกหมึกเหรอหมึกก็อาจจะมีหนึ่งในนั้นครับหมึกมันน่าจะมาช่วย
ไม่รู้นะพี่ผมไม่รู้นะผมแค่คิดว่า ถ้ามีหมึกผมว่าพวกพี่จะโหดกว่านี้เอาจริงๆนะพี่ตอส
อืม
ผมไม่ได้บอกว่า
เพราะว่ามัน
SMD ผมไม่ได้บอก SMD ไม่แข็งนะแต่หมึกมันเอาวงนอกอยู่
ใช่ใช่มันปืนมันแม่นด้วยมันยอมรับเลยเหมือนมันเหมือนไอ้ยกอะไอ้ยกซดอะ ได้เปรียบตรงเรื่อง
พี่ยกกับแม่นพี่แต่พี่ยกกับไม่นิ่งแค่อย่างเดียวเลย ไอ้หมึกมันนิ่งกว่าแค่นั้นเลยไหมพี่
เรื่องปืนอะเหรอ
ใช่พี่ยกอะตัดสินใจได้เล่นได้แต่พี่ยกไม่นิ่งเท่าหมึกพี่เขาวงนอกนะ แกแม่นแกรู้ว่าต้องทำอะไรแกแม่นแกรู้แกต้องทำอะไรแต่ว่าบางทีแบบแกล้งแบบว่าบางทีวงนอกเขาไม่ค่อยด่าหรอกพี่บางทีนะพี่ผม ก็ดูแกเล่นบ่อยพี่ยกอะ ผมมองว่าสุดท้ายแล้วสติสำคัญที่สุดเพราะวงนอกมันคือตัวควบคุมไฟทั้งหมดอะพี่ไม่ว่าอยู่ไฟในไฟกลางสุดท้ายแล้วอะถ้าวงนอกไม่ชนะวงในก็อย่าหวังจะชนะเลยขอให้วงในชนะวงนอกแพ้สุดท้ายก็โดนวงนอกเข้ามากลืนแพ้อยู่ดี
อืม ไอ้ยกมันไม่นิ่งตรงไหนวะ กู
สำคัญที่สุดคือวงนอกเว้ยพี่
อืม นั่นแหละครับก็น่าจะมีหมึกหนึ่งในนั้นแล้วก็น่าจะมี คนอ่า อาตู้มาด้วย ใช่ใช่อาตู้
ใครนะ
และสิ่ง
อะตู้แล้วตู้มาเล่นแค่กับไดมอนเฮดหรือรอเล่นหรือเล่นกับพวกผมด้วย
เขาบอกว่า ใช่ ตู้บอกว่าไม่เล่นไม่เล่นกับอาพี่จัดการเลยเพราะว่าเขาบอกว่าก็มีเพื่อนๆเขาอยู่ในอาก็มีเขาไม่อยากแบบผิดใจเขาบอก
เอาผิดใจอะไรมันก็เล่นมันเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เขาไม่ยุ่งแค่อา ใช่เขาไม่อยากมีปัญหามั้งก็ จะสื่อประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเล่นกับไดมอนด์เฮดอะผมพร้อมลั่นเต็มบก
ไอตูนร้านให้นะพี่บอกให้นะมีมันอะฟังพี่ฟังมันเยอะๆไอตูนมันเก่งพี่
ก็นั่นแหละก็เอาพวกเซต NTR มันมาประมาณสี่คนนะตู้บอกสี่คนและสิ่งที่สำ
อยู่คนเลยเหรอบึ้มบ้ามเลยนะ
ใช่และสิ่งที่สำคัญ อะไรก็อีกที่สิ่งที่สำคัญตู้บอกว่าเดี๋ยวผมลองถามน้องผมด้วย แต่มันเคยอยู่ไดมอนด์เฮดนะ ที่ออก
ไอโกแดงเหรออย่าบอกนะ
เรื่องอืมใช่ครับใช่
มันจะมาเหรอพี่คือไอ้โกแดงมันก็รักไดมอนเทสนะเว้ยพี่เพราะตอนที่มันอยู่มันก็อยู่มาครึ่งปีนะพี่มันก็อยู่นานนะไอ้โกแดงอ่ะ
ไม่รู้อันนั้นไม่รู้อ่ะ
มันอยู่ไดมอนเทสได้อยู่มานานเลยนะ
เอา เขาเรียกว่าใส่สูตรต้องอันไหนก็ต้องเต็มที่อันนั้นไง
ผมที่แน่ๆผมรู้อ่ะถ้ามีไอโกไม่มีไอหมึกอ่ะแต่ถ้ามีไอหมึกก็ไม่มีไอโกพี่มีพี่เลขอะไร
เฮ้ยขอข้าวปะ 334มีหมึกต้องไม่มีโกมีโกต้องไม่มีหมึก
เออพี่ก็เลือกเอาแล้วกันอ่ะถ้าไม่รู้ว่าจะหมึกหรือโกอ่ะพี่ก็เลือกเอาแล้วกัน
มันเป็นอะไรกันน่ะ เพราะว่าตอนนั้น
ไม่รู้พี่ไปถามมันเอาเองผมมารู้เบื้องตื้นลึกหนาบางมานิดหน่อยผมมารู้แค่นั้นแหละ
เพราะว่าตอนนั้นพี่เคยเข้าไปอยู่ในมันเฮดเห็นบอกว่าจะไปเล่นดาวไปตีกับนั่นน่ะกากินังมันไม่ถูกกันเหรอ
<laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกไอ้ตัวอะไรเฉยๆแต่ไอ้โกผมไม่รู้นะ
อืม
ผมก็รู้จักน้องมานานในโกแดงอะผมก็รู้ น้องมันเป็นยังไงผมรู้
โกแดงโกลี
เรียนมานานแล้วพี่ตีก็ได้อยู่ที่นู่นแล้ว สองคนอะผมกับน้องมันอะ
นั่นแหละมันก็เลยบอก
แต่เออ
ถ้ามีโกแดงต้องไม่มีหมึกเหรอ
ไม่รู้ที่พี่ไปถามพี่ไปถามมันเองแล้วกันผมไม่รู้ผมไม่อยากเอาเรื่องคนอื่นมาพูดเยอะพี่สุดท้ายแล้วมันผมอะรู้เพราะว่า
ชัวร์ใช่ไหม
ผมเคยไปแซวพี่เกสใช่ไหมแล้วเออผมก็รู้แหละว่าไอ้โกมันแค้นไอ้กากินังอะพี่ แล้วใครนำกากินังล่ะพี่ก็ดูเอาแล้วกันอะแค่นั้นแหละเออ
อืมมันก็ลำบากใจอะเนาะ
เออผมว่าพี่เก่งไม่เก่งอะสุดท้ายถ้ามันเล่นไปในทางเดียวกันอะยังไงมันก็ชนะไปพี่พี่ไม่ต้องเอาคนเก่งเลยหรอกขอให้มันฟังพี่อะขอให้มันเล่นไปทางเดียวกันอะจริงๆแค่นั้นเลย ไม่มีใครเดินพี่สั่งตรงมันเดินซ้ายมันก็แพ้แล้วพี่ ถูกป่ะพี่ท็อต
อืม
อืม
ก็ล่าสุดก็มีปากมีเสียงกันไอ้หลังจากจบรีไปเล่นธนาคารกันมั้ง บอกพี่ว่า เดี๋ยวกูเจอกูหน่อยเพราะว่าตอนนั้นไฟมันโดนกลืนไงเพราะว่า
อืม
ล้มหมดเหลือพี่กับใครไม่รู้ บอกว่าไอ้ตอนเดี๋ยวมึงร้องไห้นะไฟมาปุ๊บเอาแต่บัฟเขามารีขึ้นหมดเอ็มดีมารีขึ้นหมดเลย แล้วนั่นแหละ
พี่เลยใส่พังเลยพี่
ผมก็นั่นแหละก็มันก็พังอ่ะ ไฟมันนิ่มแล้วตอนเนี้ย น้องก็บอกว่าถ้าแบบ เล่นแบบชนอะไรอย่างเงี้ยแบบ มาได้ตลอดเลย
พี่ก็ดูดีแล้วกันในประเทศก็เปลี่ยนคนเยอะ ชีสภาก็มีให้ดูแล้วพี่ตอสพี่ก็รอดูคนดีๆแล้วกัน
ได้ครับได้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 
เออ
นั่นแหละก็เลยมาบอกโกไว้ก่อนครับ
ใช่ผมไม่ซีเรียสครับพี่ตอสโอเคพี่ประมาณนั้นได้ครับ ขอให้พี่โชคดีนะพี่
ครับน้อง
กับ ศึกครั้งนี้มันเหมือนกับพวกศึกชี้ชะตาพี่พวกเลือดแลกเลือดอ่ะพี่ พวกเลือดแลกเลือดเนื้อแลกเนื้ออะพี่ต้องมีใครตายไปข้างอ่ะพี่รอบเนี้ย ถือเวลาพี่ชาย
ไม่หรอก แค่ในเกม
<laughs> ก็ใช่ก็แค่ผมก็พูดถึงในเกมผมไม่เคยพูดเรื่องข้างนอกนะพี่
นั่นแหละมันก็เลยไม่เสียไม่ค่อยเท่าไหร่ แค้นบ้างนะมันเขาคงแค้นแหละ
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูว่าสุดท้ายมันเป็นใครที่ยืนคนสุดท้ายพี่ แต่ผมก็บอกนะพี่ว่าไดมอนด์เฮดไม่หมูนะพี่ตอนพี่เล่นกับเขามากับเขามาตั้งเยอะ
อืม มีข้าวปะเคยกินไปแล้วนี่วะ
เฮ้ยผมให้พี่ไปแล้วพี่เมื่อกี้นี่
เรื่องข้าวสำคัญเลยอะแม่งแป๊บเดียวแม่งหมดอะในบ้านนะไฟใส่ไว้2,000 จานอะตีกันแค่บอลเทนแม่งเอาไปให้เขาจกเล่นหรืออะไรวะ
ผมพูดจริงนะพี่ผมโคตรงงอ่ะตอนนั้นผมซื้อข้าว
พี่ก็ยังงง เป็นเหมือนกันไหม
แกงซื้อข้าวมาโอ้โห
เป็นเหมือนกันเนาะ
400 จานก็กะว่าคนละ10 จานไอ้เหี้ยรี่แม่งเล่นไม่เล่นแค่เล่นแค่4 ชั่วโมงข้าวหมด
เออเรื่องข้าวเนี่ยสำคัญนะแบบพี่ยังงงอยู่เลยว่ามันทำไมเขาหยิบไปกันเยอะเหรอวะน้องๆมันหยิบไปกันอะพันจานอย่างเงี้ย
ปวดหัวเติบเลย
ใช่มันเป็นทุกแก๊งแหละเนาะเรื่องข้าวอะ
นั่นดิพี่ผมก็ไม่รู้นะว่าไม่รู้แม่งคงคิดว่าแบบมันคงอยากหยิบอย่างอื่นในตู้ด้วยแต่มันคงคิดว่าเอาแค่ตบแค่ข้าวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ นั่นแหละหมด
นั่นแหละครับขอบคุณนะโกแล้วก็เรื่องไอ้รถด้วยนะครับพี่ฝากถามมาหน่อย
ได้เดี๋ยว ผมลองไปคุยกับเพื่อนๆในแก๊งให้พี่ได้ครับพี่ต๊อด
ขอบคุณครับ ครับครับผมขอบคุณครับ
สู้ๆครับพี่แล้วสุดตีวันไหนพี่เพราะผมกำลังคิดว่าเรากว่าเราตีกันอีก9
ก็
วันเลยนะพี่
มันเขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับวันสองวันนี้แหละ
อ๋อ
ใช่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 ครับเขา
โอเค นั่นแหละ
ก็ใกล้หิว story เหมือนกันแหละ
พี่ต๊อดก็ฟังจำคำที่ผมพูดไปแล้วกันพี่คำเนี้ยที่ผมบอกว่า อย่าไปแบไพ่ในมือของตัวเองให้เขารู้ก่อนพี่แล้วก็ให้เขาเดินก่อนพี่อย่าเพิ่งพี่ไม่ต้องรีบเดินอะไรเยอะพี่
อ่าได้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 
แค่นั้นแหละผมถือว่าผมแนะนำพี่แค่นี้แล้วกันพี่ชาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะว่าคนเดินก่อนอะเสียเปรียบเสมอพี่
อืมได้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 
เฮ้ยใครไอ้ชุดโอเวอร์อะ โอ้โหมีงานใหญ่
โอ้โหมันมาแล้ว
มาตลอดสวัสดีครับป้า
โอ้โห มันมาแล้ว
ไม่แล้วกูงงว่าทำไมกูใส่เสื้อตัวนี้น่ะ
<laughs>
โอ้โห
เกีย spoil ปะเนี่ย
งานใหญ่ที่ไรมาตลอดเลยคืออะไรครับเนี่ยแล้วมาชุดนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้โห
โหลครับ
อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยว กูไม่รู้ก็เข้าเมืองมามันก็เป็นตัวนี้
มาเหมือนแกล้งอะคืออะไรปะ
ไม่ได้แกล้งเราก็คิดถึงลูกชายไง
ถึงป้าเหมือนกันแม่ป้ากูทักหามึงแม่งไม่ต่อหายแวบเลย
ไม่เพิ่งวาร์ปลงมาเลยเนี่ย
เอ๊ะป้ารู้ปะเนี่ย
มาแย่งสูตรดำไง
ป้ารู้ปะเนี่ย
เห็นมันเนี่ยที่ใส่อยู่สีอะไร
สีดำ
ไม่เป็นไรโกไอ้โกถ้าอย่างนั้นเราชิงไปร้อยสวัสดีครับอย่างนั้นเราชิงไปอันนี้ด้วยได้เลยไหม
เอาเป็นไงบ้าง ไอยพี่ต๊อบสวัสดีครับพี่
ไอ้สีอะ ไหนๆก็จะตีไปแล้วอะ
ไม่ถึงอะไรพี่
ก็ได้ครับไอ สัก 200 ใบก็ได้ถ้าพี่จะเอาสีดำมาพี่
ไม่ถึงผมกับพี่เหรอ
โอ้โห
เอาก็ที่เราคุยกันมาไม่ใช่เหรอพี่
คือยังไงหมายถึงพี่กับผมเหรอพี่ต๊อด
โอ้โหไม่พี่ไม่ใส่หรอกสีดำอ่ะจะไปใส่สีขาวแล้ว
ไอ้วันนั้นคุย
เอ้าแล้วเมื่อกี้เห็นพูดเรื่องฮะ
เอาง่ายๆโกวันนั้นคุยกับพี่ต๊อดสองคนพี่
อ่าฮะ
ต๊อดบอกว่าถ้าไดมอนด์เฮดโดนกูเมื่อไหร่ลายลักษณ์ไม่รอด
โอ้โห
อันนี้จริงอันนี้จริงนะอันนี้
ไม่มีนะ
spoil ล่วงหน้าเลย
โอ้อันนี้ไปเรื่อยละ
ลองเล่นกันดูได้ไม่เป็นไรไม่ได้ตี
โอเค พี่ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูดนะ
เรื่องจริง
โอเคผมเข้าใจละ
พี่เอ้ยป้าเนี่ยพี่ตอเขาจะตีกับเดมอนเฮดเนี่ยเขาจะล่ำกันลืมล่ำเลยเนี่ยเขาบอกเนี่ย
ได้เหรอเอาตายเลยเหรอ
โกไม่ยอมมาดูธนาคารใหญ่
เออ โอ
มัน้ล่ำจริงมันล่ำแบบโอ้โหแบบ
ผีร้ายปะพี่ผีร้ายไหม
ก็ใครล้มอ่ะแค่นั้นแหละใครล้มใครล้มโดนบัฟอ่ะแค่นั้นเองใครล้มคือแบบมึงเตรียมหูชา
ตอนเห็นถ้วยพี่ตอนเห็นถ้วยในบ้านยังพี่
เหนื่อยอะ
เออดีดูค่อยดูเป็นถ้วยเดี๋ยวพี่นะ
เออใช่ใช่ใช่